ทำไมเวลาเราหยอดยาหยอดตาแล้วเราถึงมีอาการขมคอเหมือนเรากลืนอะไรที่ขมมากๆนะวันนี้จะมาไข ข้อข้องใจทุกท่านนะมันเป็นเรื่องถูกต้องแล้วล่ะที่ว่าเราหยอดยาแล้วเราจะมีอาการขมคอเพราะว่าเชื่อไหมคะว่าตาของเราเนี่ยมีท่อน้ำตาซึ่งท่อน้ำตานั้นเชื่อมลงไปยังท่อท่อหนึ่งในจมูกเราเรียกว่า nasolacrimal duct คือระหว่างตากับจมูกนั้นมีท่อเชื่อมกันและถ้าเราหยอดตามันก็อดไม่ได้ที่ยานั้นจะไหลเข้าไปใน nasolacrimal duct นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราขมคอหลังหยอดยาไม่ต้องตกใจนี่เป็นเรื่องปกติใครๆก็เป็นถ้าไม่ขมสิคะไม่รู้จะตันหรือเปล่านะแล้ววิธีที่จะแก้ไขอาการขมคอนั้นทำได้ง่ายมากเลยหลังจากหยอดยาแล้วอ่ะเราอาจจะกดบริเวณหัวตาไว้สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อลดยาเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดและอวัยวะต่างๆนะคะก็จะทำให้ลดอาการขมคอได้และลดยาเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะเพราะฉะนั้นหลังหยอดยาเรากดหัวตาไว้ได้สักนิดหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะ